ครับก็ พยายามไม่ใช้อะไรที่มันให้มันสูญเปล่าครับก็อย่างกระจกตรงหัวนอนเนี่ยมันก็จะเป็นไวท์บอร์ดใหญ่เป็นสมุดสเก็ตใหญ่เวลาผมคิดงานใช่ไหมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตารางคิวหรือว่าเรามีงานอะไรค้างอยู่หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเกี่ยวกับ ธุรกิจของผมอะไรอย่างนี้ไปประมาณนั้นครับแล้วก็ข้างนอกครับ ฝั่งนี้วิวก็สวยครับอย่างเช่นเนี้ย ก็มีแบบ ซากกีตาร์ที่ผมเคยเล่นแล้วทุบทิ้งเผาทิ้งก็เอามาทำเป็นบานจับ อะไรอย่างนี้ห้องน้ำได้ ห้องน้ำครับห้องน้ำครับห้องน้ำ ก็เนี่ยแหละครับที่บอกชอบเรื่องสุขภาพบ้างเนี่ยมีระบบ น้ำอุ่นแบบนวดหรือว่าอะไรอย่างนี้เรา ก็เลือกของพวกนี้ให้มันดีๆหน่อยละกันบางอย่างมันนี่ที่ล็อกครับที่ล็อกประตู ล็อกประตูได้ พวกนี้ก็คือเห็นแล้วมันเลาะออกแล้วมันสวยดีก็เลยเอางี้เลยละกันอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ มีที่อาบน้ำอีกที่นึงครับมันดูกุ๊กกิ๊กนะครับมัน เหมือนรีสอร์ทครับก็เนี่ยครับเป็น นี่ เป็นประมาณนี้อยู่ในนี้ครับแล้วก็ทำเป็นบานกระทุ้งครับ สำหรับให้คนแอบมองหรืออยากให้คนไม่แอบมองได้ครับ ประมาณนี้ครับก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ในบ้าน ครับ เนี่ยมันจะเลื่อนได้สุดครับเนี่ยแล้วแต่ละอันก็จะมีฟังก์ชันเล็กๆทุกจุดเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะซ่อนวิธีล็อกไว้อย่างนี้เป็นแบบเหมือนริม
อ่ะ อืม
พวกประตูอาเจกอะ
อ๋อ
ชอบเนี่ยห้องแถว
อะไรที่มันดูไม่ง่ายยากๆนิดนึงเรามารวมไว้ที่ห้องนี้
ไม่ ต้องเรียกว่าไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม
โอ้โหแต่เปิดได้กว้างมากแล้วแบบดูสิถ้าเรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยเราก็ได้รับอากาศธรรมชาติจากด้านนอกได้ด้วยเพราะนี่
นี่ นี่ ใช่ใช่เราก็เปิดไปฝั่งนี้แทน
อืมนะคะ
ครับ
โอเคค่ะเรามานั่งคุยกันตรง นี้ดีกว่านะคะ
ได้ครับผมเป็นคนติดอ่างครับ
ติดอ่ะ ชอบมากๆเลยใช่ไหมคะมุมนี้อ่ะมาถึงที่มาที่ไปของมุมนี้อีกทีนึงดีกว่าค่ะทำไมถึงต้องมีอ่างจากุซซี่ไว้ด้านนอกด้วย
ชอบ เพราะไม่มีเวลา
ไปเที่ยว
ไปอ่างครับ
เป็นคนชอบลงเล่นอ่าง
เปล่า ชอบสุขภาพอ๋อ
อ่า
สุขภาพไม่ดีเลยเพราะว่าทำงานหนักมากแบกกล้องเนี่ยโรคผมทั้งตัวเลยผมเป็น
อือฮะ อือฮึ
โรคที่เท้ามันก็จะขึ้นมาตรงข้างหลัง
อ่า
ตรงนี้
ค่ะ
เป็นที่กระดูกงอกที่หัวไหล่จนถึงต้องจัดกระดูกแล้วสุดท้ายเครียดก็ขึ้นไมเกรนเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
มันน่าจะเป็นที่บำบัดอย่างน้อยก็บำบัดอย่างน้อยผมก็มโนไปเองได้ว่ามันนวดได้นะแต่จริงๆผมชอ
อ่า ทำให้เราผ่อนคลาย
บนวดพวกแบบนวดไทยที่เป็นนวดรักษาที่เจ็บๆอะครับ
อือฮึ ค่ะ
แบบเดี๋ยวนี้ก็คือ ก็ถือว่ามันช่วยทางด้านจิตใจได้แหละผมว่าบางที
อืม
มันสวยด้วยครับพระจันทร์มันจะขึ้นอยู่แถวๆนี้พอดีเลยอะ
อือฮะ ค่ะ
ก็มันก็จะขึ้นตรงเนี้ยพอดีมองออกไปเห็นข้างนอกพอดีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็เป็นมุมที่เปิด วันใหม่และต้อนรับวันใหม่ให้กับชีวิต
ใช่ ปิดวันด้วยเปิดวันด้วยครับ
ใช่ไหมปิดวันเปิดวันก็ที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะมีต้นไม้
แล้ววิวดีมากครับมันแบบตรงนี้มันบางทีมันเป็นที่ของราชการซึ่งไม่มีทางที่จะโดนลุกล้ำแน่นอน
อือฮึ ค่ะ อืม
ในละแวกเนี้ยครับก็เลยได้วิวดี
ค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่บอกมาได้จากที่เดียวกันกัน
อันนี้จะคนละแบบมันจะเป็นไม้เก่าที่แบบบางอันก็ไปขุดมาจากน้ำขุดอะไรที่แบบ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็น100 ปีครับถึงขึ้นลายได้ขนาดนี้ครับ
อืม ก็มา
ประมาณนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ตอกเอง จะเสร็จแล้วก็อะไรเงี้ย
ตอกเองอะไรเองหมดทุกอย่างก็มีเก้าอี้หวายใช่ไหมคะเขาเรียก
ครับ เขาเรียกแคร่ใช่ไหมมันเหมือนเก้าอี้ไม้ไผ่เป็นแคร่โต๊ะโต๊ะแคร่อะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ได้ดูแหละพวกแบบเดินเดินเก๋ๆแต่แบบมันก็แพงอ่ะ
แคร่ อือฮึ
คือเก้าอี้เอามาตากแดดตากฝนหมื่นสองหมื่นผมก็เลยคิดว่าอ่ะเนี่ย
อ่าอันนี้ทนแดดทนฝนได้ด้วย
900 เออ900 1,000 ผมคิดว่า
อืม สวย
บางอย่างใช้ของที่มีราคา
ค่ะ
สลับกับของไม่มีราคาผมรู้สึกว่าความต่างในชนชั้นเหมือนกับชีวิตอะแบบวรรณะ
อืม อือหือ
เราอยู่กับคนอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยอ่ะเนี่ยคือคนเขาอาจจะคาดหวังก็ได้ว่าผู้กำกับโฆษณาช่างภาพต้องมีชีวิตแบบ
หรูหราไฮโซ
เดินๆเท่ๆเลยอะไรเงี้ยใช้ของแพงคือของแพงของผม มีแค่เรื่องสุขภาพครับ
อือหือ
ที่นอนอ่างโซฟาหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นผมแทบจะไม่ได้ดูผมใช้ของกากๆหมดเลย
อ่าฮะ อืม
ก็เนี่ยแบบ800 900ผมรู้สึกว่าเดี๋ยว ผมก็กินข้าวกับทุกคนได้ตรงนี้ครับ
อ่าฮะ ก็คือเลือกใช้ของที่มัน
ราคาถูกผมชอบของราคาถูกใช่ใช่ชอบราคาถูก
สมเหตุสมผลว่างั้นเถอะ ค่ะมาถึงการออกแบบบริเวณตรงนี้ยากไหมคะกว่าที่จะมา
ครับ
สวยงามขนาดนี้ได้แล้วก็มี
นี่สวยแล้วใช่ไหมครับ
สวยแล้วเป็นธรรมชาติแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวเพราะเห็นบอกว่าทางด้านมันมี
อ่า
shower
ครับ
ด้วยนะคะมันเหมือนแบบอารมณ์แบบ
อ้าวมันทำไมเยอะแยะ
เราอยู่ อยู่รีสอร์ทได้รับแบบอากาศสดชื่นนะคะ การตกแต่งยากไหมหรือว่าการที่เราคิด จะมาวางตรงนู้นตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยต้องเป็นแบบว่า
อ๋อ มีเรื่องฮวงจุ้ย ถ้าเกิดเรื่องอาบน้ำเป็นเรื่องฮวงจุ้ยนิดหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
ดวงต้องมีน้ำ3จุดอะไรประมาณเนี้ยหมอดูซินแสบอกไว้พอดีก็เลยอ่ะงั้นตรงนี้ตรงนี้ละกันตรงนั้นละกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ก็เลยมีที่อ่างหนึ่งจุด
เตือนตัวเองนะครับเป็นคนไม่ค่อยชอบอาบน้ำสกปรกก็เลยอ่ะเดินตรงนั้นต้องอาบแล้วต้องอาบแล้วอะไรเงี้ยก็แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย
ค่ะ
ใช้ไม้ไผ่ใช้เพราะรู้สึกว่า
หลังคา
เราชอบความเป็นตะวันออกอะไรเงี้ยไทยๆบ้านๆ
อืม
คือไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้ถ่ายรูปพวกบ้านเท่ๆเดินๆเลยนะเราถ่ายบ้านกรรมกรบ้านคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูเอาเสานี่มาเอาไม้ไผ่มาต่องั้นไม่ต้องตัดหรอกปล่อยให้มันเละๆอย่างเงี้ยแหละแล้วก็
ค่ะ อือฮะ
บ้านๆคือเราอยากให้รู้สึกว่าเหมือนซุ้มยาดองครับ
อือฮะ
เวลาเราชอบกินนั้นเจอซุ้มยาดองที่บังเอิญมีจากุชชี่อะไรเงี้ยคือเราชอบ ความขัดแย้งอะไรเงี้ยใช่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 
อะไรที่มัน contrast กันใช่ไหม ก็เลยลงตัวมาเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมอะไรมุ
มุม
มพักผ่อน
แต่ดีนะครับเวลาเพื่อนมาผมก็ชอบทำกับข้าวให้เขากินตรงนี้ทำ
แล้วก็มานั่งกันอย่างนี้เลยง่ายๆสบายๆอ่ะฮะ
ก็นั่งแบบบ้านๆขันโตกใช่ผมชอบอะไรอย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ใช่คนผมเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อื
ก็ไม่รู้ทำอะไรนอกจากหาของอร่อยอร่อยมากินเนี่ยแหละความสุขที่สุดของผมคือตรงเนี้ยคือกินของอร่อยอร่อยอร่อยครับ
ม ค่ะห้องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่แล้วก็เป็นห้องที่มีขนาดที่ พอดีแต่ว่ามันมีความ มีที่มาที่ไปเยอะมากเลยตั้งแต่เริ่มนั่งคุยกันแล้ว
ครับ
ทำให้ห้องนี้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีมากกว่าความเป็นห้องหรือความเป็นที่อยู่ที่พัก เลยทีเดียวนะคะมันมีทุกอย่างรวมตัวมีออกมานั่งตรงนี้ส้มยังรู้สึกเองเหมือนกันว่าเอ้ยเหมือนเรานั่งอยู่คนละสถานที่เลยอย่างเมื่อกี้ก็จะได้อีกอารมณ์นึง
ครับ
มาอารมณ์นี้โอ้โหรู้สึกแบบธรรมชาติผ่อนคลายรู้สึก ได้รับอากาศอย่างที่คุณแอนได้บอกว่าเอ้ยมาตรงเนี้ยถ้าแบบ ตื่นเช้ามาทำให้คิดงานออกวาดตรงกระจกเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถเป็นทุกอย่างได้เลยนะห้องนี้มันไม่ใช่แค่บ้านแล้ว
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นบ้าน
มันเป็นคำว่า
ที่
home office อย่างแท้จริงครับเพราะออฟฟิศผมมันคือการใช้ความคิดอะไรเงี้ยที่เนี่ยเป็นที่ที่ผมคิดงานออกเยอะสุด
เราก็จะใช้ความคิด ตรงนี้มาทำงานตรงนี้นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่
ค่ะก็อย่างที่บอกไปโอ้โหห้องนี้นะคะเป็นมากกว่าบ้านจริงๆเลยค่ะอยากจะถามคุณแอร์ว่าห้องนี้เป็นบ้านในฝันของคุณแอร์หรือยังคะ
ครับ <laughs> ก็
อึ้งอึ้งไปนาน
แล้วก็ฝันจริงๆก็ฝันเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
จะจริงๆนะวันแรกที่มันยังไม่เสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
ผมเห่อขนาดที่ต่อให้ไม่มีแอร์ผมยังเคยลองแอบมานอนเลยนะคือผมว่าอย่างนี้มันก็คง
อืม
คงในฝันแล้วล่ะ
ค่ะ
หรือทุกวันนี้เราก็ยังมองว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือภาพในจินตนาการที่เราเคยคิดเด็กๆนี่หว่าว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งเรามีเงินซื้อที่ของตัวเองได้เราคงทำอะไรอย่างนี้ในรูปแบบคอนโดมิเนียมนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านคงอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
บ้าน อือหือ นี่ก็คือบ้านที่ เรียกว่าห้องดีกว่า
ครับ
ห้องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เคยฝันไว้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการเลย
ครับ ใช่ใช่ความเป็นเด็กของผมมันยังอยู่ในห้องนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ทำให้ผมแก่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมก็เป็นทั้ง
ครับ
ความฝันแล้วก็ทำให้เป็นความจริงได้แล้ววันนี้ก็คือบ้านในฝันของพี่คุณแอ๊ะแล้วนะคะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่าค่ะเผื่อคุณผู้ชมโอ้ยแนวเดียวกันกับคุณแอ๊ะเลยว่าแบบอยากจะมีห้องสไตล์
ครับ มันจะพัง <laughs> คืออะไร ครับ ครับ ครับ
อะไรนะกำมะชนแบบนี้นะคะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับ เปลี่ยนแนวนะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่
โอ้
<laughs> ก็จะบอกว่า ถ้าชอบแบบนี้จริงๆมันก็เป็นอะไรที่สนุกอะครับผมว่าวิธีการใช้อย่างนี้แต่ว่า
ค่ะ
ผมว่าอย่างแรกคือแนะนำดีกว่าว่าถ้าชอบแบบนี้จริงต้องลองถามตัวเองว่าคุณชอบมันขนาดไหนคือถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินของพ่อแม่คุณอย่างเงี้ยซื้อมาแล้วเอามาพังก็
อือหือ
คงไม่เป็นไรพ่อแม่รวยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินที่คุณหามาเองเหนื่อยยากมาเองแล้วมาลงกับความชอบที่มันฉาบฉวยหรือเป็นแฟชั่นแค่ชั่วครู่ชั่วยามเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดว่าแบบ
อือหือ
คุณจะทนอยู่กับ ของแบบนี้ได้ขนาดไหนแต่บังเอิญผมทนได้เพราะผมมองความงามของมันเป็นเรื่อง
อือหือ
ของวิธีคิด
ค่ะ
มากกว่าว่าแบบ ทำไมกรรมกรก็ยังอยู่ได้
อือหือ
แบบนี้หรือทำไมเรา ทำไมเหรอ คานมันหักขนาดนี้แล้วมันไม่สวยตรงไหนเราบังเอิญเรามองอะไรก็งามแล้วไงในโลกนี้เราก็เลยคิดว่าบังเอิญผมอยู่ได้แต่ถ้าเกิดคนไหนที่จะชอบแบบนี้ก็คือ
อ่า อ่าฮะ
อยากให้ลองก่อนอะไรเงี้ย
ให้ลองถามใจตัวเองก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันเป็น สิ่งที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่แค่แบบว่าเห็นคุณแอ๊ะหรือเห็นใครหลายๆคนศิลปินหลายๆคนแบบทำแนวแบบ
ครับ คือหนังสือฝรั่งอ่ะมันก็มีมาเยอะแต่ว่าเขาอยู่ด้วยที่เราเห็นน่ะมันก็เขาอยู่ด้วยแบบทัศนคติไลฟ์สไตล์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือคุณเข้าใจมันหรือเปล่าหรือว่าใช่ไหมคือแบบเราอยู่กับปรัชญา
แบบนี้ อือหือ ค่ะ อืมอยู่กับความจริง
ของมันได้หรือเปล่ามากกว่าอยู่หรือว่าเราอยู่แค่รูปลักษณ์ของมันที่เคลือบทำให้คนบอกว่า ห้องเราเท่ว่ะ
อือหือ
เราอยากให้คนมามองห้องเราเท่ว่ะ หรือว่าเราอยากมองกับตัวเองว่าเราห้องเราเท่ว่ะ เรื่องนี้มากกว่า
อืมใช่แล้วล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ต้องถามตัวคุณเองว่า
ครับ ใช่ผมถึงไม่มีรูปตัวเองไม่มีอะไรเลยว่าแบบ
อืม
รูปฉันไปประเทศนี้มานะฉันถ่ายรูปกับคนนี้นะคือแบบทุกอย่างผมไม่จำเป็นผมไม่อยากบอกให้ใคร มาชมอะไรในห้องนี้เพราะว่าผมชอบของมันคนเดียวพอแล้วเพราะมันคือห้องของผมไม่ได้เป็นห้องที่ทำให้ใครมาชมผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ เอาไว้โชว์ใคร ค่ะนี่ก็ฝากถึงคุณผู้ชมไว้นะคะถ้าใครที่มีความชอบแบบไหนปล่อยความเป็นตัวเองออกมานั่นแหละแล้วก็อย่าไปตามแนวคนอื่นเขาเพราะว่ามันคือห้องของเราชีวิตของเราแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ ใช่ ครับ
กว่าจะได้มาแต่ละครั้งนะคะพี่แอ๊ก็นะคะ
ครับ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่พี่แอ๊ฝากไว้นะคะอย่างที่ส้มได้บอกไปก็เรื่องของ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยอย่าฮิตตามแฟชั่นอย่างเดียวยังไงก็ดูถึงความต้องการและก็วิถีชีวิตของเราจริง ๆ ด้วยว่าเราใช้งานคุ้มกับมันแล้วจริง ๆ หรือยังนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแอ๊มาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะที่มาให้สัมภาษณ์เราแล้วก็ให้มาบุกถึงห้องเลยนะคะขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือบ้านในฝันของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่มีความฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าจะมีห้องมีบ้านเป็นของตัวเองที่เป็นแบบสไตล์แบบ industrial แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถมีบ้านในฝันแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะถามใจตัวเองว่าคุณชอบแบบไหนและไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นแบบไหนแค่นี้คุณก็จะมีความสุขและความอบอุ่นอยู่ในบ้านของคุณแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของบ้านในฝันแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ